ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินมังกรพฤษภและก็กันนะครับในเดือนกันยายนนี้มาลุ้นกันดูนะครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยที่ตำแหน่งแรกของคุณคือตำแหน่งตัวตนของคุณนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นคุณจะรู้สึกเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณอยากจะอยู่นิ่งๆนะครับไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่นักนะครับในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่านะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณค่อนข้างจะมีสภาวะที่ค่อนข้างจะเฉยๆนะครับแล้วก็ตึงๆนะครับและก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นักนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเงินของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับการเงินของคุณนะครับมีจุดอึดอัดอยู่มีจุดกดดันอยู่นะครับที่จะทำให้คุณครับมีภาวะตึงเครียดหรือเรียกว่าหลังพิงฝาเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับมันเหมือนกับว่าคุณต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งนะครับต้องบอกว่านะครับในเดือนกันยายนนี้ของคุณนั้นค่อนข้างจะมีภาวะตึงเครียดเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินมีเรื่องราวของการกดดันเกิดขึ้นหรือว่ามีภาระนะครับเกี่ยวกับการเงินที่คุณต้องสะสางเกิดขึ้นเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องบอกว่านะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นสุดท้ายคุณก็เอาอยู่ครับสุดท้ายคุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าสถานการณ์เงินของคุณอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ตามแต่คุณก็มีทางออกและก็มีทางไปต่อครับเกี่ยวกับการเงินของคุณนะครับเกิดขึ้นในเดือนกันยาต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสังคมคนรอบข้างของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับถ้าเกิดคุณนะครับคิดอยากจะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างโดยเฉพาะคนรอบข้างที่เป็นผู้อาวุโสกว่านะครับคุณก็จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือนั้นเกิดขึ้นนะครับคุณจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จจากการร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อาวุโสกว่าคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคำว่าอาวุโสกว่าก็คือไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งที่อาวุโสกว่าหรืออายุที่อาวุโสกว่านะครับก็จะให้คุณกับคุณเป็นอย่างดีในเดือนนี้ฉะนั้นถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรบางอย่างอยู่นะครับในเดือนนี้และอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะครับคุณนะครับให้เล็งไปคนที่อายุเยอะกว่าคุณหรือคนที่มีตำแหน่งนะครับที่สูงกว่าคุณคุณมีเกณฑ์การที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเขาเกิดขึ้นในเดือนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของครอบครัวของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้คุณอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวร้อนใจหรือนะครับภาวะตึงเครียดหรือภาวะกดดันอึดอัดจากคนในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับมันทำให้คุณนะครับจะต้องมีเรื่องราวของการทุกข์ใจไม่ว่าจะคอยกังวลใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือทุกข์ใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือครอบครัวผลักภาระมาให้คุณมันจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องแบกรับเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าปัญหาต่างๆนะครับจะมีเข้ามานะครับเกี่ยวกับครอบครัวของคุณนะครับให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องแก้ไข หรือให้คุณต้องทุกข์ใจนะครับเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับในเดือนนี้ฉะนั้นนะครับในเดือนนี้อาจจะมีภาวะตึงเครียดนิดนึงนะครับระหว่างคุณและก็คนในครอบครัวเกิดขึ้นได้ครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนกันยานี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่านะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับการเริ่มต้นของคุณนะครับมันจะเป็นลักษณะของความกดดันอยู่นะครับมันจะมีลักษณะของการอึดอัดอยู่มันอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วนะครับต้องบอกว่าผลลัพธ์ของมันก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแต่มันเป็นเรื่องราวของสภาวะจิตใจมากกว่าที่คุณจะต้องแบกรับความกดดันเอาไว้หรือไม่ค่อยได้เป็นอย่างที่ใจคุณคิดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จก็ค่อนข้างจะมีเรื่องราวของความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่แต่ภาวะจิตใจของคุณค่อนข้างที่จะมีความกดดันซ่อนอยู่นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีธาตุดินกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับมีปัญหาคาราคาซังอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับก่อนหน้านี้ต้องบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถเจอทางออกเกิดขึ้นได้สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าทุกๆปัญหาของคุณไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินที่คุณจะต้องแบกรับเอาไว้นะครับหรือปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวที่คุณจะต้องมีเรื่องราวของการที่ต้องอึดอัดใจเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วต้องบอกได้ว่าคุณสามารถคลี่คลายและก็เจอทางออกในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้นะครับเรียกได้ว่าคุณจะมีทางออกคุณจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะครับให้คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ในเดือนกันยายนนี้ครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของคุณในเดือนกันยากันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับในเดือนกันยายนนี้คุณค่อนข้างจะมีเรื่องราวของการที่คุณจะโฟกัสเกี่ยวกับการทำงานต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมุมานะในความสำเร็จของตัวเองจนมีเรื่องราวของความรักที่จืดจางนะครับไม่ได้ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันเลยครับจนทำให้นะครับในช่วงเวลานี้อาจจะมีความมึนตึงกันอยู่อาจจะมีความอึดอัดกันอยู่นะครับอาจจะมีเรื่องราวของการไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รักเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้งกันบ้างนะครับหรือมีเรื่องราวของการไม่ค่อยที่จะลงล็อกลงรอยกันสักเท่าไหร่ส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ถ้าเกิดคาดหวังเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ของคุณในเดือนนี้แล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับความรักของคุณในเดือนกันยายนยังไม่ก่อเกิดนะครับถ้าเกิดใครนะครับแอบรักใครอยู่คิดจะบอกรักกับใครบอกได้เลยว่าโอกาสที่คุณจะผิดหวังโอกาสที่คุณจะผิดพลาดมีได้สูงเลยทีเดียวครับหรือถ้าเกิดใครเฝ้ารอคนที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาแทนนั่นเองทำให้คุณต้องอึดอัดใจทำให้คุณไม่สมหวังเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับความรักของชาวราศีธาตุดินในช่วงเวลานี้ของคุณค่อนข้างตึงเครียดเลยทีเดียวครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของโรคภัยและก็สุขภาพของคุณ ในเดือนกันยายนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะครับถ้าเกิดใครนะครับเจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านี้บอกได้เลยครับว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่คุณจะหายเจ็บหายป่วยเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดใครนะครับก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาด้านสุขภาพเจ็บๆออดๆแอดแอดอยู่ๆคุณก็จะคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าครับคนเจ็บจะหายเจ็บหายป่วยคนที่กำลังเจ็บอยู่ก็จะมีเกณฑ์การที่จะได้รับหมอดีทำให้คุณหายเจ็บหายป่วยในเร็ววันได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดคุณมีเรื่องราวของภาวะที่ต้องเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะเจอยาดีเจอหมอดีหรือนะครับคุณก็จะเจ็บป่วยเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังบ้างแต่สุดท้ายคุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้านความเจ็บป่วยของคุณไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับต่อมานะครับมาดูกันต่อสิ่งที่คุณคาดหวังในเดือนนี้ของคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับสิ่งที่คุณคาดหวังนะครับอาจจะต้องมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเกิดขึ้นเรียกได้ว่านะครับเป้าหมายของคุณที่คุณคาดหวังอยู่อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับแต่มันกลับไปสำเร็จกับเป้าหมายอื่นๆที่คุณไม่ได้คาดหวังนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับอย่างน้อยๆมันก็มีจุดดีๆให้คุณได้เห็นอยู่แม้ว่าเป้าหมายที่คุณคาดหวังอาจจะไม่ได้สำเร็จตามเป้าก็ตามแต่มันก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่ดีๆเข้ามาชดเชยกับคุณแทนนั่นเองครับฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆนะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สำเร็จตามที่คุณที่คาดคิดหรือตามที่คุณคาดหวังก็ตามแต่อย่างน้อยๆมันก็มีสิ่งอื่นๆมาชดเชยและก็มาทดแทนความสำเร็จให้กับคุณนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการงานของชาวราศีธาตุดินในเดือนกันยากันบ้างไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นครับเขาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้คุณจะต้องระมัดระวังนะครับในการที่คุณประมาทเลินเล่อนะครับเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็อาจจะทำให้การงานของคุณสูญเสียหรือเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณห้ามประมาทนะครับในการทำงานต่างๆเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้คุณมีปัญหาเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับการงานของคุณนะครับและก็อีกอย่างนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงงานในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณนะครับเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มันจะพาสู่ในสิ่งที่ไม่ได้ดีกว่าเดิมสักเท่าไหร่นั่นเองครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้รอคอยไปก่อนอดทนไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนกันยายนนี้อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจะค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับในเรื่องราวของการงานของคุณในเดือนกันยายนนี้นั่นเองครับและก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการห้ามประมาทเลินเล่อเกี่ยวกับการงานของคุณเช่นเดียวกันครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีธาตุดินกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับในเดือนกันยายนนี้โชคลาภของคุณนะครับจะได้มาจากบ้านเก่าหรือถิ่นเก่าของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับบ้านเก่าที่คุณจากมาหรือสิ่งที่คุณถือกำเนิดเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นจุดที่จะให้โชคให้ลาภของคุณเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นที่พักเก่าของคุณหรือ บ้านเก่าของคุณนะครับในต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นจุดที่จะนำโชคนำลาภของคุณเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ต่อมานะครับมาดูกันต่อสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณในเดือนกันยากันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่านะครับขอให้คุณนะครับตั้งใจไว้เลยว่าชีวิตของคุณนะครับจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาครับชีวิตของคุณอาจจะมีจุดของความผิดหวังบ้างนะครับจุดของความล้มเหลวบ้างก็ตามนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณเชื่อเถอะครับว่าคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่าเดิมเช่นเดียวกันครับคุณจะมีโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆขึ้นมาคุณจะมีเกณฑ์การที่จะพบเจอกับแสงทองแสงสว่างหรือทางออกเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นครับใครที่ต้องเจอภาวะที่ตึงเครียดเกี่ยวกับชีวิตของคุณหรือใครที่ต้องเจอเรื่องราวที่คุณจะต้องทุกข์ใจแล้วล่ะก็คุณก็สามารถที่จะเจอทางออกเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เป็นเดือนที่คุณจะต้องพบเจอปัญหาแล้วปัญหานั้นไม่สามารถแก้ไขได้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนกันยายนนี้แม้ว่าภาระต่างๆเข้ามาเยอะก็ตามแม้ว่าอุปสรรคต่างๆเข้ามาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถเจอทางออกและก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะครับอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเกณฑ์การปัญหาต่างๆจะเจอแสงสว่างจะเจอทางออกให้กับคุณนั่นเองนะครับจึงทำให้นะครับในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีธาตุดินไม่ว่าจะเป็นชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามาเยอะแยะก็ตามแต่สุดท้ายคุณก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆและก็พบเจอทางออกได้อย่างดีเลยทีเดียวและคุณก็สามารถได้เจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายเดือนนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ